สวัสดีครับ CVT Shop นะครับ วันนี้ลูกค้าให้เอาท่อมาใส่นะ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้น่าจะเห็นกันใน TikTok ไป สองสาม คลิปแล้ว นี่ใส่ท่อเป็น ท่อเป็นทรงท่อเดิมเลย แต่เป็นท่อสร้างนะครับ เสียงก็นุ่มๆ ของอ่าช่างหนู ลำลูกกานะครับผม จัดไป นี่ครับ นี่เดี๋ยวลองฟังเสียงนะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองหน่อยไปลองหน่อย